สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องสมบัติของเส้นขนานที่เกี่ยวข้องกับมุมแย้ง เราเคยรู้จักไปแล้วนะคะว่ามุมแย้งมีลักษณะอย่างไรอยู่ตรงไหนของเส้นตัดนะคะ นี้เราไปดูกันค่ะ สมบัติของเส้นขนานนะคะที่เกี่ยวข้องกับมุมแย้ง เรามาดูกันว่ามุมแย้งอยู่ตรงไหนนะคะ แบบนี้ค่ะ เรามี2เส้นนะคะเรามี2เส้น เรามีส่วนของเส้นตรง2เส้น มีเส้นตัดขวางมานะคะ มุมที่อยู่ คนละข้าง อันนี้นะคะ เราเรียกว่ามุมแย้ง เป็นมุมแย้งภายใน จำกันได้ไหมคะ มุมแย้งภายในอยู่ตรงไหน นะคะ ลักษณะแบบนี้ ต่อมาค่ะ แบบนี้ก็เป็นมุมแย้งเหมือนกันค่ะ แบบนี้เป็นไหมคะ เป็นนะคะ แบบนี้ก็เป็นมุมแย้งเหมือนกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ 2มุมนี้ก็เป็นมุมแย้งนะคะ 2มุมนี้ก็เป็นมุมแย้ง สังเกตสัญลักษณ์หัวลูกศร แปลว่าอะไรคะ แปลว่าส่วนของเส้นตรงนี้ขนานกัน ส่วนของเส้นตรงนี้ขนานกัน ส่วนของเส้นตรงนี้ขนานกันนะคะ ส่วนของเส้นตรงคู่นี้ก็ขนานกัน มีเส้นตัดขวางมุม 2มุมนี้เรียกว่ามุมแย้งนะคะ ต่อมาค่ะ ให้เรียนมาพิจารณารูปต่อไปนี้นะคะ มีเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD และมีเส้นตรง XY มาตัดขวางนะคะ ที่จุด N และจุด M นะคะ ครูจะพิจารณามุมแค่ 4 มุมก็คือมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 แค่นี้นะคะ มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 เป็นมุมภายใน เรียนจำได้ไหมคะ มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 เป็นมุมภายใน มุม 1 กับมุม 4 เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มุม 2 กับมุม 3 เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ต่อมานะคะ เราจะได้ว่าเราจะสังเกตมุมที่ครูพูดไปนะคะว่ามุม 1 มุม 4 เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มุม 2 กับมุม 3 เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มุม 1 กับมุม 3 เราเรียกว่ามุมอะไรคะ มุมแย้งภายในนั่นเอง และอีกคู่หนึ่งก็คือมุม 2 กับมุม 4 ค่ะ เรียกว่ามุมแย้งภายในเหมือนกันนะคะ จะสังเกตว่ามุม 1 กับมุม 3 มีขนาดเท่ากัน มุม 2 กับมุม 4 มีขนาดเท่ากัน จะรู้ได้ยังไงว่าเท่ากันจริงไหมนะคะ เราก็จะใช้ไม้ครึ่งวงกลมในการวัดมุมนะคะ เราจะสรุปได้ว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันเราจะสรุปว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน อีกหนึ่งรอบนะคะเรามีเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD นะคะมีเส้นตรง XY เป็นเส้นตัดขวางเรากำหนดให้ตั้งแต่แรกว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกันนะคะเราจะสรุปว่ามุม 1 กับมุม 3 มีขนาดเท่ากันมุม 2 กับมุม 4 มีขนาดเท่ากันสรุปได้ว่าเส้นตรง เส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันในทำนองเดียวกันถ้าเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน มุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เส้นตรงคู่ใดต่อไปนี้ขนานกันจากรูปค่ะเส้นตรงบส กับเส้นตรงปตนะคะมีเส้นตรงพลเป็นเส้นตัดนะคะตัดกันที่จุดจกับจุดข สังเกตว่ามุมสจขมีขนาด120องศาและมุมปขจมีขนาด120องศา เส้นตรงบสกับเส้นตรงปตขนานกันไหมคะ ขนานกันเพราะมีมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนั่นเอง มาดูรูปนี้กันบ้างค่ะ เส้นตรง AW กับเส้นตรง VS มีเส้นตรง XN เป็น เส้นตัดขวางนะคะตัดกันที่จุด E และจุด U มุม AEU มีขนาด70องศามุม EUS มีขนาด65องศา เส้นตรง AW กับเส้นตรง VS ขนานกันไหมคะ คำตอบคือไม่ขนานกันนะคะเพราะมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ต่อมาค่ะเส้นตรงผฝกับเส้นตรงดต มีเส้นตรงพจเป็นเส้นตัดนะคะตัดกันที่จุดวและจุดง มุมผวงมีขนาด85องศามุมวงตมีขนาด85องศา ดังนั้น เส้นตรงผฝกับเส้นตรงดตขนานกันไหมคะ ขนานกันนะคะคู่นี้บ้างค่ะ เส้นตรง CF กับเส้นตรง ZQ มีเส้นตรง EB เป็นเส้นตัดขวางตัดกันที่จุด R และจุด H นะคะมุม FRH มีขนาด105องศา มุม ZHR มีขนาด117องศา สังเกตว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน ดังนั้นเส้นตรง CF กับเส้นตรง ZQ ไม่ขนานกันนะคะ เป็นไงคะ ได้ไหมคะ ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน เส้นตรง คู่นั้นจะขนานกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้สมบัติของ เส้นตรงที่ขนานกันมีมุมแย้ง เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน มาช่วยในการหาค่ามุมที่เราไม่ทราบนะคะ ในที่นี้ก็คือมุมที่เราไม่ทราบก็คือมุม x นะคะ สังเกตว่ามุม เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD อันนี้โจทย์กำหนดให้นะคะ มุม BTS มีขนาด 118 องศา มุม CST มีขนาด x องศา เมื่อเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD แสดงว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นมุม x มีขนาดเท่าไหร่คะ 118 องศานั่นเองนะคะ ข้อนี้บ้าง เรียนตอบได้ไหมคะว่ามุม x มีขนาดเท่าไหร่ ถ้าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ถูกต้องค่ะ มุม x มีขนาด 75 องศานั่นเองนะคะ มุม x เป็นมุมแย้งกับมุม ATS นะคะ ต่อมาค่ะ รูปนี้บ้าง นะคะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD เหมือนเดิมนะคะ มีเส้นตรง XY เป็นเส้นตัดขวาง มุม BTS มีขนาด 120 องศา มุม CST มีขนาด x บวก 20 องศา สองมุมนี้เป็นมุมแย้งซึ่งกันและกันถูกไหมคะ ดังนั้น x บวก 20 จึงมีค่าเท่ากับ 120 ค่ะ เลขอะไรนะที่บวกกับ 20 แล้วมีค่าเท่ากับ 120 นั่นก็คือเลข 100 นะคะ 100 บวก 20 มีค่าเท่ากับ 120 ดังนั้น x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ x มีค่าเท่ากับ 100 องศานั่นเอง ข้อนี้บ้าง นักเรียนสามารถ หาวิธีคิดได้ไหมคะ หาได้นะคะว่า เราบอกแล้วจากโจทย์บอกว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ดังนั้นมุมแย้งมีขนาดเท่ากันค่ะ ดังนั้นมุม S ตรงนี้นะคะ มุม TSD เนี่ย x ลบ42 เท่ากับ 68 เลขอะไรนะที่ลบ42 แล้วเท่ากับ 68 เลขนั้นก็คือเลข 110 ถูกไหมคะ 110 ลบ 42 เท่ากับ 68 ดังนั้น x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ x มีค่าเท่ากับ 110 องศานั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาอีกสัก 2 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้กันบ้างค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โจทย์กำหนดว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ดังนั้นมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน จากรูปมุมแย้ง 2 มุมนั้นก็คือ มุม ที่มีขนาด 3x บวก20เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 140 ทีนี้เริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นักเรียนจะต้องหาว่า x ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คืออะไรคะ อะไรนะ มองเป็นก้อนเลย อะไรนะ บวก 20 มีค่าเท่ากับ 140 เลขนั้นคือเลข 120 ถูกไหมคะ ตัวเนี้ยคือ 120 120 บวก 20 เท่ากับ 140 แล้ว 3 คูณอะไรมีค่าเท่ากับ 120 3 คูณ 40 นั่นเองนะคะ 3 คูณ 40 บวก 20 เท่ากับ 140 ถูกต้องไหมคะ 3 คูณ 40 มีค่าเท่ากับ 120 บวกอีก 20 เท่ากับ 140 ดังนั้น x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ x มีค่าเท่ากับ 40 องศานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มา รูปนี้บ้าง หาวิธีคิดได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ 2x ลบ 15 มีค่าเท่ากับ 65 2 มุมนี้เป็นมุมแย้งนะคะ เมื่อเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน อ่ะ ทีนี้มามองเป็นก้อนค่ะ อะไรนะ ลบ 15 เท่ากับ 60 เลขนั้นคือ 80 ถูกไหมคะ 80 ลบ 15 ได้ 65 แล้ว 2 คูณอะไรได้ 80 ล่ะ 2 คูณ 40 ค่ะ เราจะได้ว่า 2 คูณ 40 ลบ 15 เท่ากับ 65 2 คูณ 40 คือ 80 80 ลบ 15 คือ 65 ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ 40 องศาค่ะ เป็นยังไงคะ เมื่อเราใช้สมบัติของเส้นขนานข้อนี้เราจะสามารถหามุมที่เราไม่ทราบได้นะคะ เส้นตรง2เส้นจะขนานกันได้ ก็ต่อเมื่อ มีมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะคะ เส้นตรง2เส้นจะขนานกันได้ก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ